ไล่ควายเข้าคอกค่ะ น้ำหมดแรงค่ะพี่น้อง ไปเดินเลย มันมาแล้วไม่ต้องให้มันหรอก
เอา
ไม่ต้องให้มันหรอก
ท่านี่ไหม หลายแล้วแต่
อันแหละไม้นั่นแหละไปตี
ไปเดินตามก้นควายนั่น
เอาเติมตามก้นควายควายไปถึงนู่นแล้วทนยังไม่ไปเลย ไป
วนเลย
แน่โอ้ยมันจะโดนพี่
ดูดิหัวเขาดิ
ไล่ควายเขาคอกยังมาแรงค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวควายกินน้ำก่อน
รอควายกินน้ำมันหิวน้ำ
กำลังดูดน้ำอยู่นะ
ตาเจตาเจตาโดนไปตรงนี้ตัวมันได้จับตาย
ฮะ อะไรนะ
ตาโดนไปตรงนี้ตัวไม่อยากไปเลย ตัวมันอยากไปแล้วถ้าเห็นตัวไม่อยากไปอีกแล้ว
กินน้ำอยู่
ไปกินบัวกัน
มาแล้วเอาไม้ไปตีมัน
ไก่มาอย่างไก่มาบ่กินน้ำ
มันหนักมันบ่มักน้ำสะอาดน้ำแกงสะอาดสะอาดบ่กิน
น้ำหน้าดีๆฝนตกใส่ฟ้อง
เออมากินน้ำขี้ <laughs> ตีตูตะซึม
กินน้ำ
สตาร์ทรถแล้ว <laughs> เข็นไม่ไหว ใกล้ฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ไล่มาตะแกงของ ไปใกล้มันคักหลายโอ้ย ไอ้มันต่อแถวแหละมันรู้จักความไง ควายมันรู้เรื่องไงมันต่อแถวเห็นไหมนะ เออออกจากแถวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ต่อแถวเข้าบ้าน ค่ะ ค่ะของมันใหญ่อะลูกมันกินหญ้าเยอะ มีลูกด้วย
ไปเสียงอะไร
รอตูดมันให้มันนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปใกล้มันขนาดนั้นดิตะถอยมาอีกก่อน เจตาถอยออกมาอีกก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปใกล้มันขนาดนั้น เออเดี๋ยวค่อยไปแวะ ไล่ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปแวะ
ไปทำไมย่าอะไร แม่มันต่อแถวเยอะ
ค่ะมันต่อแถวค่ะลูก เอา <laughs>
ไปใจนี้
เอาใส่วางไว้ ไป
ที่เหยียบกัน
บ้านตะบุญ บ้านตะบุญ อะไรปิ้งบ่ เหยือก ดูรถด้วยนะดูรถด้วยนะเด็กดูรถด้วยนะ ไปเลือกเอาไปเลือกเอาไปขนม พ่อร้านค้าอะไรพี่น้อง ร้านค้ากับแว่ร้านค้าตัวมัน ใส่เข้าไปเลยรองเท้านะไม่เป็นไร หยิบเอา เจียน เอาตังไปจ่ายเรียกนะมีน้าอยู่ไหน พี่ไปไหนละ พี่มาอย่างอ๋อ
มาอยู่
จุนโตกำลังมาโอเคไปตาเลี้ยวไปทางนู้น ไปตาไปทางนู้นเลยนะ ตา ถ่ายรูปให้อยู่
แต่รู้ให้ได้ตายอยู่
เออ จินโตมาพอดีเลยค่ะรถแรง <laughs> ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงเบาๆเบาๆซิ่งเกินแล้ว มันจะพาล้มเข้าใจไหมกุนอ๋อ <laughs> ดูน้องด้วยดูน้องด้วย ดูน้องด้วยนะโอเค
นี่ ตัวเต้ ตัวเต้
เลี้ยวดีๆเลี้ยวดี ขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินแล้วลงมามันจะถอยหลังล้มลงมา เลี้ยวดีๆ เลี้ยวมาดีๆ <laughs> ดูกันด้วยดูกันด้วยนั่นนั่นนั่นจะชน ดูด้วยดูกันด้วย อย่าไปใกล้กันอยู่คนละที่ เอาไปเดินไปทางไหนจะปั่นทางไหน ไปทางไหน ไปเดินไปปั่นไปแม่ตามไป แต่จะไปทางไหน
จะไปหาน้องจิ้นตอย
น้องพี่พลอยไม่อยู่น้องพี่พลอยกลับบ้านแล้ว
อ้าวไม่เจนตอยเต้นเลย
โอ้ยเล่นเลยเลยละ เก็บแล้วเขาเก็บของเล่นแล้ว ไปทางไหน เนินนะไปไม่ได้นะทางนั้น มันเนินมันเลี้ยวได้ไหม อืม ลูกอะไร
เอาไปปลูกที่บ้านนะแม่
โอเคโอเค
ที่ตัวเจอ อะไร
เม็ด ดอกไม้
หอย
<laughs> เม็ดดอกไม้ ดอกไม้
เจนหิน
อืม
โละ
โยนเลยไม่เป็นไร เออไป
หินโตเต้นหินเต้นหนัง
อืม
พี่เต้กินเม็ดนะ เป็นหิน โตมันเป็นหิน ไม่ได้เป็นหินเลย นี่ แบบนี้เลย นี่หนุ่ม เนาะ ว้า ลองไปดูซิ
ติดตาข่ายนะก้มลงดีๆนะ หันหน้ามาที่โตะ ตาหันหน้ามาด้วย โอเคยิ้มหวาน1 2 3โอ้ยยิ้มหวานมันอย่างนั้นทำดีๆโอ้ยเห็นไปตัวทิพย์แดน พอแล้ว <laughs> ตัวรอดได้ไหม
รอดได้
ไปปั่นไปที่นี่ ตาลอดออกตาไม่ต้องไปตรงนั้นโอเคตาเลี้ยวออกไป <laughs>
เราไม่อยากเลี้ยวหรอก
เออ ไม่ต้องปั่นแรงนะไม่ต้องปั่นแรงนะหนซิ่งไปนะ กลับมาทีนี้กลับมา คางคกหรือเปล่า เออเอา <laughs> มันเป็นคางคกอย่า จะไปทำอะไรกบอ่ะ
เอา
ไปเลี้ยงโอ้ยไม่เลี้ยงหรอก
เอาไปต่อยนะ
ไปแม่พาไปดูเต่ากับตานะไปไหม
ไป
ไปก็ไป
เอาจักรยานไปด้วย
หัวจักรยานไปเก็บมาขี่มอไซค์ไปมันไกลทางเขาไม่ดี ถนนไม่ดี
เอาจักรยานมาดิ
ถือปั่นมาปั่นกลับบ้านไปปั่นมา
ไปไหมไม่จักรยาน จะไปเล่นไหนนะ